Andy Warhol ราชาแห่งป๊อปอาร์ต
Pop Art ก็วันนี้จะพาทุกคนมาดูกับงานศิลปะที่พูดง่ายว่าแบบดูง่ายที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้กั่บศิลปะแขนงชื่อว่า
ใช
Pop Art ฮะ ซึ่งคนที่ปลุกกระแส Pop Art เนี่ยครับก็คือ Andy Warhol ส่วนผลงานที่เป็นที่ประจักษ์แต่กับทุกคนเลยครับก็คือซุปกระป๋องแคมเบลซึ่ง Andy Warhol เนี่ยสามารถทำซุปกระป๋องราคาแบบ100 กว่าบาท แต่กลับขายได้600 ล้านบาท
Andy Warhol ราชาแห่งป๊อปอาร์ต
ก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าวันนี้เราได้ดูกับผลงานจริงๆของเขาด้วย
ตั้งแต่ที่เดินเข้ามาเนี่ยรู้สึกได้ถึงความแบบอลังการอะใช่ปะ
มีความฟู่ฟ้าใครๆก็ดูได้เลยอะ
ใช่
Pop Art อะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นศิลปะนิยมนั่นเองก็คือคำว่า popular บวก art ในสมัยก่อนอะศิลปะมันเป็นอะไรที่มันเข้าถึงยากมากๆแต่พอมาเป็น Pop Art ที่ Andy Warhol ทำเนี่ยเขาย่อยศิลปะให้ง่ายมากกว่านั้น Andy Warhol เนี่ยสร้างภาพ portrait โดยการ silkscreen ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าผลงานของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงปะ ภาพแรกเลยมาริลิน มอนโร
อันนี้คือโด่งดังมากนะคือแบบถึงแม้ว่าไม่รู้จัก Andy Warhol เนี่ยเห็นภาพนี้ก็คือแบบต้องรู้แน่นอนว่ามีชื่อเสียง
ต้องอ๋อ ดังมากภาพที่ Andy Warhol ทำลงไปเนี่ยมันจะไปปรากฏอยู่ในแบบเสื้อยืดถุงผ้าอะไรอีกมากมายก็คือเขาเป็นเหมือนแบบต้นแบบของการ
ใช่
silkscreen
การ silkscreen มันคืออะไรอะ
เทคนิคของ silkscreen ก็คือการที่เอากระดาษมาวางไว้ใช่ไหมครับแล้วก็เอากระดาษอีกแผ่นหนึ่งอ่ะที่เจาะรูไว้เนี่ยมาวางทับแล้วก็เอาสีปาดลงมาเพื่อให้เกิดลวดลายในรูนั้นซึ่งมันก็จะมีลวดลายเพิ่มเติมขึ้นอีกโดยการเอาอีกแผ่นหนึ่งทับซ้อนเข้าไปเรื่อยๆมันก็จะได้สีที่เป็นปรากฏมีเป็น layer มาอย่างนี้เพราะว่าอันนี้ไม่ได้ใช้แค่ silkscreen แผ่นเดียวมันมีการแบบ
อืม อ๋อ
layer หลายๆชั้นเจ๋งมากครับ คือเขาทำแป้นพิมพ์มาแบบเดียวแต่เขาเปลี่ยนวิธีการใช้สีไง
ใช
มัน่เลยออกมาเป็นแบบนี้เห็นไหมว่าภาพทุกภาพเนี่ยก็จะมีแบบบล็อกเดิมหมดเลยแต่เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆมีแบบเยอะมาก
แต่มันให้ความรู้สึกเหมือนแบบเป็นสีสีเหมือนแบบออกแนวแฟชั่นด้วยนะ เหมือนกับเราเหมือนกับการเล่นสีการแบบอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ภาพมันเป็นภาพเดิมแต่มันดูมีเสน่ห์มาก
ภาพเซตของมาริลินมอนโรฮะ Andy Warhol ก็เหมือนแบบสะท้อนไปว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วการเป็นดารามันคือแบบโลกแห่งสีสันน่ะมันไม่มีความจริงมันแบบเป็นภาพของมายาที่มีหลายๆสี
เขาก็คือแบบ แฝงอะไรไว้ให้คิดด้วย
ใช่ มาริลินมอนโร Andy Warhol เนี่ยครับเขาพูดง่ายว่าคือก็เกาะกระแสแหละอะไรที่สามารถสร้างเงินได้สามารถสร้างงานศิลปะสามารถทำให้เขามีชื่อเสียงได้เนี่ยเขาก็ทำ
อย่างของ มอนโรเนี่ยที่เขาทำเนี่ยเขาทำตอนที่มอนโรตายพอดียังเป็นกระแสอยู่ไงพอเขาสร้างภาพนี้ขึ้นมาเนี่ยคนก็มาติดตามมันก็ยิ่งดังขึ้น
เกาะทุกกระแส อย่างอันนี้ก็เป็นรูป silkscreen ของ
เหมาเจ๋อตุง
ประธานเหมาเจ๋อตุงที่เป็นผู้นำของจีนในช่วงแบบ
สมัยนี้เออ
คอมมิวนิสต์นะ สะท้อนให้เห็นถึงว่าเฮ้ยมันเป็นการต่อสู้อย่างหนึ่งนะระหว่างการเมืองและงานศิลปะเราจะรู้ว่าเฮ้ยศิลปะกับการเมืองอ่ะมันเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกันมานานตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วอะไรเงี้ย Andy Warhol ก็เลยหยิบภาพนี้ออกมาเล่าเหมือนกัน
อืม ใช่
Andy Warhol เนี่ยไม่ได้ทำแค่งาน painting อย่างเดียวเขาทำแบบแทบจะทุกแขนงที่เป็นศิลปะนิยมเลยไม่ว่าจะเป็นภาพวาดงานดนตรีงานภาพยนตร์ใช่ไหมแล้วก็ภาพถ่าย Pop art is for everyone Andy Warhol เขานอกจากจะแบบ เฟี้ยวทั้งเรื่องของการทำอะไรง่ายๆแล้วแต่แฟชั่นเขาแบบนำมากใส่เสื้อคอเต่า
ใช่ใช
สีผ่มจัดจ้าน
แบบสมัยก่อนเนาะ
ใช่ไหม
ยังแบบมีแฟชั่นขนาดนี้
เลือกกรอบแว่นให้มันสวยๆเนี่ยขนาดแกเนี่ยเหมือนแบบมี detail ผมอะไรเงี้ย ที่สองสีมีความแบบล้ำอ่ะ
ป๊อปมาก
ขนลุก
งานจริงมาก
งานจริงที่มีลายเซ็นของ Andy Warhol อยู่
ๆคือถ้าสมมติว่าเราเป็นแบบ อินศิลปะจริงๆเราคงจะแบบรู้สึกแบบยิ่งกว่านี้อีกเนาะขนาดอันนี้แบบเราแบบเป็นคนที่แบบไม่ได้อินมากก็ยังรู้สึกแบบเฮ้ยผลงานจริงอะไม่เข้าใจก็สวย ประโยคเด็ดเลยของ Andy Warhol นะคะที่แบบเหมือนกับทำนายอนาคตเลยอะกันเป็นประโยคที่แบบ in the future everyone will be world famous for 15 minutes
ก็คือในอนาคตเนี่ยทุกๆคนสามารถที่จะแบบโด่งดังได้ในเวลา15นาทีคือเขาพูดมาในอดีตใช่ไหมแต่ในปัจจุบันที่เขาพูดถึงอ่ะเฮ้ยบางทีคนเราสามารถดังได้ภายใน15นาทีจริงนะผมเห็นเนี่ยแอป TikTok อย่างเงี้ย
ใช่ เออ
Instagram บางคนออกมาเต้นออกมาแบบแต่งตัวหรือร้องเพลงเงี้ยโด่งดังได้ภายใน15นาทีเฮ้ย Andy Warhol ทำนายอนาคตได้จริงเหรอ Andy Warhol ที่ River City อันนี้เป็นเหมือนโพลารอยด์ปะที่แบบเปลี่ยนสีฟิลเตอร์เนี่ยเปลี่ยนสีปะล่ะ
จริงเหรอ เออ
เจ๋งปะ
เปลี่ยนสีตัวเอง
แล้วก็มีแบบ Andy Warhol ลายเซ็น1 2แชะอ่ะ
งานล้ำมาก
Andy Warhol เนี่ยทำหลายอย่างมากจริงๆซึ่งสิ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะฮะก็คือเรื่องของงานดนตรี นะฮะ Andy Warhol เนี่ยเป็นคนที่คลุกคลีอยู่กับนักดนตรีชื่อดังหลายคนมากไม่ว่าจะเป็นแบบเดวิดโบวีไม่ว่าจะเป็น
อืม
The Beatles บ๊อบดีแลนอะไรอย่างเงี้ยก็ Andy Warhol ก็แบบรู้จักอย่างอันนี้เป็นของวง The Rolling Stone ฮะ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นปกของเขานะที่จะเป็นภาพถ่ายของเป้ากางเกงยีนรีวายแต่ว่ามันแปลกยังไงคือถ้าเกิดมองดีๆเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันคืออวัยวะเพศของผู้ชายที่แบบกำลังแข็งตัว Andy Warhol เนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่แบบแสดงออกทางเพศอย่างแบบเปิดเผยเหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งนี้ก็แบบแสดงถึงความแบบเรียบง่ายแต่มีพลังอยู่
มันก็ดูเท่นะแต่ว่าเออ
แล้วก็วง
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่แบบยอดฮิตมากก็คือเป็นรูปกล้วยนะเหมือนเสื้อกันเลยตอนนี้คือ
รูปกล้วยใช่แล้ว
มันคืออะไรอะกัน
เป็นอัลบั้มของวง The Velvet Underground
Linger on your pale blue eyes.
ซึ่งความเจ๋งของมันก็คือ Andy Warhol ออกแบบปกภาพนี้โดยใช้ที่เป็นกล้วยใช่ไหมซึ่งอันนี้เราจะเห็นเป็นกล้วยสีเหลืองแต่ถ้าเกิดมองดีๆมันจะมีเขียนว่าแบบให้ดึงตรงนี้ออกมาแล้วก็ปอกเปลือกกล้วยออกมันก็จะเป็นกล้วยอีกสีหนึ่งที่อยู่ข้างใน พอกลับไปด้านหลังของแผ่นเสียงเนี่ยเราก็จะเห็นศิลปินหลายๆท่านที่แบบถูกถ่ายภาพด้วยการที่แบบมีฟิลเตอร์คล้ายๆที่เราถ่ายกันตอนแรก
อ๋อเออเออ
เห็นไหม มันคือความแบบสนุกสนานเรียบง่ายซึ่ง
อืม
วงดนตรีวงนี้มันเป็นวงดนตรีที่ Andy Warhol ปั้นเลยครับเพราะว่า Andy Warhol เนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์ให้ไม่ว่าจะเป็นการถ่าย MV การแบบช่วยดูของเรื่องทำนองแล้วก็ artwork ต่างๆของในอัลบั้มแล้วปกอัลบั้มนี้ก็แบบไปปรากฏอยู่ในเสื้อยืด หรือว่าอะไรที่เป็นแฟชั่นมากมายแม้กระทั่งเสื้อผมใช่แต่ของผมดึงไม่ได้นะ
อย่างของกันใช่ไหม <laughs> ไม่เข้าใจก็สวย
ภาพนี้ก็เป็นภาพถ่ายของมูฮัมหมัดอาลีที่ถ่ายภาพโดย Andy Warhol แล้วก็มีลายเซ็นของเขาประกบไว้คือบางทีเราอาจจะเห็นว่าศิลปินคนอื่นอาจจะแบบไปค้นหานายแบบนางแบบที่แบบเป็นใครที่ไม่รู้จักอย่างเงี้ยแต่วอร์ฮอลเลือกที่จะถ่ายคนดังไปเลยง่ายดี
อืม
เพราะว่ามันป๊อปแน่นอนฮะ
ป๊อปมาก อันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่โด่งดังของแอนดี้เหมือนกัน เป็นงานนิตยสาร
ใช
เพราะว่าเขาก็ทำหลายแบบอะเนาะกัน
่
ทั้งนิตยสารอะไรเงี้ย ก็โด่งดังมาก
คือการอยากอ่านข้างในเหมือนกันนะเพราะว่าเหมือนแบบได้ยินเขาเล่าว่าเฮ้ยพวกคำถามอะไรเงี้ยมันแบบเจ๋งมากมันเป็นคำถามที่แบบปกติเราถามคนดังๆเราอาจจะถามว่าเฮ้ยคุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้ยังไงใช่ไหมแต่ในนิตยสาร
อ่า
Interview ที่ Andy Warhol ทำเนี่ยจะเป็นคำถามที่แบบ เช้านี้คุณกินอะไร
อ๋อ
เช้านี้คุณขี้หรือยังอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเฮ้ยอยากอ่านว่ะ
<laughs> ก็จะเป็นคำถามที่แบบชีวิตประจำวันของเขาอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ แล้วก็ประสบความสำเร็จมากเลยนะ
อืม
จนถึงปัจจุบันนี้ก็หลายๆสำนักพิมพ์ก็แบบเปลี่ยนวิธีคำถามไปหมดเลยให้มันแบบ relax ขึ้นง่ายขึ้นอะไรเงี้ย
แต่มันก็ดูแบบเป็นคำถามที่ชวนคนติดตามอ่ะเออ
ใช่ป่ะอยากรู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
และนี่ก็เป็นผลงานเขาที่ชื่อว่า Silver Cloud
ตั้งอารามใหญ่โตมากอยู่ภายในงาน
ใช่แล้วก็ได้ไปจัดนิทรรศการด้วยนะ
เป็นศิลปะแนวจัดวางอะไรเงี้ยอันนี้น่าจะแบบเหมือนพยายามจะสื่อถึงว่าเฮ้ยโลกไฟฟ้ามันกำลังจะแบบ เปลี่ยนไปอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เมฆเป็นสีเงินอะไรเงี้ยจากที่อ่านอยู่ตรงนั้นนะ
แต่มองไปมองมาก็สวยดีนะถึงแม้ว่าเราจะไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรแต่ว่าถ่ายรูปออกมาก็สวย
ล้ำดิ เจ๋งมากครับ
ไฮไลท์เลยดีกว่า
ไฮไลท์
ที่แบบโด่งดังมาก
เฝ้ารอ
ก็คือ tomato soup นั่นเอง และที่สำคัญเนี่ยคือถ้าเราแบบอ่านประวัติเขานะเขาว่าชอบทานซุปนี้ ใช่เพราะว่าแม่เขาเนี่ยชอบแบบให้เขาแบบกินซุปนี้ไงแล้วเขาก็เลยแบบเหมือนกับผูกพันตอนนั้นเคยอ่านสัมภาษณ์ของเขาป่ะที่เหมือนกับว่าเขาชอบอะไรอ่ะ เขาแค่รู้ว่าเขาชอบซุปกับวาดภาพ
ก็เลยเอาทั้งสองอย่างมา ผสมกันลงไป
ใช่แล้วมันโด่งดังมากนะใครจะไปคิดว่าแบบกระป๋องซุปที่เรากินทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเออ
เห็นปะ เนี่ยแหละมันคือความง่ายนะบางทีศิลปะมันไม่ต้องแบบยุ่งยากมากก็ได้อะไรเงี้ยเราแค่หยิบสิ่งที่แบบ
ใช่บางทีเราแค่แบบ ใกล้ตัวก็เอามาวาดได้
ซุปกระป๋องแคมเบลอันนี้นี่คือจะมีลายเซ็นประกอบไปด้วยที่เป็นซุปกระป๋องในปี 1967 ซึ่งเก่ามากข้างในนะอาจจะบูดไปแล้วนะฮะคือทุกอย่างเลยจะเป็นแบบ made in USA แล้วก็เทคสีสันความจืดจางของสีลงไปเนี่ยมันก็หายไปหมดอ๋อข้างในไม่มีซุปมีแค่กระป๋องเฉยๆ
และซุปกระป๋องที่เขาวาดเนี่ยกันสร้างมูลค่าให้กับ Andy Warhol มากๆมากกว่า 20 ล้านดอลนะ
20 ล้านดอลลาร์ถ้าเป็นเงินไทยก็เท่าไหร่6
600 ล้าน
โหเยอะจัด
สร้างมูลค่าได้มากจริงๆ เพราะว่ามันเขาอะทำการจัดเรียงว่าซุปเนี่ยไว้หลายๆรสชาติ
อ๋อที่เป็นภาพใหญ่ๆป่ะกันเคยเห็นใน่อินเทอร์เน็ตว่ามันจะเป็นภาพแบบใหญ่ๆแล้วก็มีซุปกระป๋องใหญ่ๆแล้วก็มีห่ลายๆรสอันนี้เป็น
ใช ใช
signature ของ Andy Warhol เลยนะ
ใช่เพราะว่าแบบแค่เราเห็นว่าซุปเนี่ยเราก็รู้ละว่าแบบ
ซุปกระป๋องแคมเบลเนี่ย เราก็แบบ Andy Warhol แน่นอน่แต่นี่ก็มีเห็นไหมมีซุปกระป๋องแคมเบลในรูปแบบอื่นๆอีกด้วยแสดงว่า
ใช อันนี้เหมือนเสื้อปะ
แกน่าจะชอบจริงนะเนี่ย
ก็บอกแล้วว่าเป็นของโปรดเขาที่เขากิน
คนอย่างเราไม่ค่อยมีเงินก็มาม่าไงเดี๋ยวอาจจะแบบเอามาม่ามาทำเสื้อทำรองเท้าเฮ้ยแต่กันชอบอันนี้เนี่ยเป็นรองเท้าซุปกระป๋องแคมเบลรองเท้าหนังสวยมากเป็นดีไซน์แบบ
คือถ้าใส่เราก็จะแบบ signature มากว่าแบบมีคู่เดียว
รองเท้าหนังในสมัยก่อนจริงๆมันไม่ได้มีความเป็นสีสันมากขนาดนี้มันเป็นแบบทรงโลเฟอร์เป็นรองเท้าบูทธรรมดาที่แบบสีดำสีน้ำตาลเงี้ยแต่แกก็ฉีกดีนะ
อันนี้ก็เป็นประโยคเด็ดของ Andy Warhol เหมือนกันนะ There is beauty in everything, just not everybody sees it.
มีความงามอยู่ในทุกอย่างแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมองเห็น
มันเป็นเหมือนกับการที่ไม่ใช่ทุกคนน่ะที่จะเห็นสิ่งใกล้ตัวแล้วเอามาสร้างผลงานได้อย่างใช่เพราะว่าอย่างแอนดี้เนี่ยคือเขาหยิบของใกล้ตัวของเขาเนี่ยมาสร้างผลงานแล้วมีมูลค่าได้
จริงๆคำนี้มันอาจจะไปเหมือน keyword ของศิลปะแนว pop art เลยก็ได้นะซึ่งก็สะท้อนจาก pop art ว่า ความดังอ่ะมันมีความสวยงามซ่อนอยู่แต่คุณจะหยิบมันออกมาให้คนอื่นเห็นได้ยังไงแอนดี้วอร์ฮอลก็ทำให้ครับ
ใช่โหคมมาก
คือปกติผมได้ยินชื่อ Andy Warhol มาตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว แล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะได้ดูง่ายๆในประเทศไทย เพราะว่า Andy Warhol เนี่ยผลงานของเขาแบบกระจายไปทั่วโลกมากแล้วการดูผล่งานแต่ละชิ้นของเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบยากเหมือนกันนะเพราะเราต้องเสียเงินมากมายในการไปดูแต่ในตอนนี้มันมีให้ดูกันที่แบบในกรุงเทพเลยอ่ะมันจะ
ใช และที่สำคัญคือเป็นงานจริงทุกอัน
ใช่แล้วเราจะมี interact กับทุกอย่างเลยตั้งแต่อ่านประวัติของ Andy Warhol เลยอะไรอย่างเงี้ยจะเห็นถึงพัฒนาการของเขาตั้งแต่ผลงานช่วงแรกๆนิอุปนิสัยของตัวเขาที่สะท้อนจากงานอย่างเงี้ยบางชิ้นงานก็จะมีความแบบหรูหราฟู่ฟ้ามากๆจะมีความแบบ pop culture สุดๆแล้วอย่างเบสอะเข้าไปดูมาเป็นไงฮะ
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้าถึงง่ายเพราะว่าตัวเราก็แบบไม่ได้อินศิลปะอะไรมากมายหรือแบบที่แบบอะไรเครียดๆหรือชีวประวัติเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องอ่านเยอะขนาดนี้กว่าจะเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยคือเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันมี interact แล้วทำให้เราไม่น่าเบื่อแล้วเข้าถึงง่ายอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเป็นสีสันอย่างเงี้ย
เออ
มันก็ตรงกับยุคสมัยแบบพวกเราด้วยจริงๆแล้วเนี่ยที่เนี่ยเดินทางมาไม่ยากเลยใช่ตรง
ใช่ ไม่ยากเลย
River City ที่เดียวกับแวนโกะเลยและที่สำคัญคือมีถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้เท่านั้น
เฮ้ยก็โอ้ยก็อีกไม่นานมากเดือนเดียวกว่า
อีกไม่นานใช่
คือผมไม่รู้ว่าในชีวิตนี้เราจะได้เห็นผลงานจริงๆของ Andy Warhol สักกี่ครั้งในชีวิตอะไรเงี้ยต้องขอบคุณเขาจริงๆที่วิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงผลงานศิลปะให้มันง่ายขึ้นมากๆอยากจะชวนเพื่อนๆอ่ะต้องมาดูเลยอ่ะเพราะว่าคุณจะได้อะไรกลับไปมากมายแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของศิลปะ
ส่วนใครที่มาแล้วก็แชร์มาให้พวกเราเห็นได้ว่าแบบถ่ายรูปเท่ๆหรือว่ามีรูป
ใช่ฮะ
pop art แบบเนี้ยที่มาแล้วเราถ่ายกันเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ส่วนครั้งหน้าจะพาไปเจอกับเรื่องอะไรพูดคุยเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยฮะแต่ส่วนตัวเดี๋ยวผมขอกลับเข้าไปถ่ายรูปในงานก่อนนะเพราะว่าหูมีอะไรแบบต้องถ่ายอีกเยอะมากมายฮะ
นี่ กันต้องไปถ่ายอันนี้
ไปก่อนดีกว่าฮะบ๊ายบาย
<laughs> คือรูปเนี่ยมันเป็นแบบ pop art photo ไง
เขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนมีฟิลเตอร์แบบปรับสีให้มันเพี้ยนๆอะไรอย่างเงี้ยมีความเป็นแบบเกรียนๆนะสีสันแบบแปลกตา